สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่งอ้านแชนแนล ช่องที่พาคุณผู้ฟังไปพบกับประวัติเทพเจ้าจีน รวมถึงวัฒนธรรมจีน และประเพณีต่างๆ ในรูปแบบพอดแคสต์ EP นี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปรู้จักประวัติเทพเจ้าหนึ่งในพระพันปีหลวงทั้ง 5 หรือพระฮู้อ๋องเอี๋ย ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการปราบโรคระบาด ชาวจีนฮกเกี้ยนกราบกรานมาอย่างยาวนาน หนึ่งในผู้ตรวจการแทนฟ้า นามว่าตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ยนั่นเองครับ แต่ก่อนที่ไปฟังขอความกรุณาคุณผู้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดปุ่มติดตาม และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ คุณผู้ฟังจะได้รับทราบเป็นคนแรกๆไงครับ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว เราไปรับฟังประวัติเทพเจ้าตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ยได้เลยครับ ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ย มีนามเดิมว่าตีมั่งเปียว เป็นชาวตันหลิว เกิดสมัยซุยถัง เป็นคนซื่อตรงและหนักแน่น มีปัญญาเฉลียวฉลาด เที่ยงธรรม และเข้มแข็ง เป็นเสนาธิการทหารที่เก่งกาจรอบรู้เรื่องการทหารเป็นอย่างดี อีกทั้งยังมีความกล้าหาญเหนือกว่าบรรดาผู้กล้าใน 36 เหล่าทัพ คราวเมื่อพระเจ้าถังเกาจู ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์ถัง กรีธาทัพเข้าตียึดครองด่านกวนจงได้สำเร็จ ตีมั่งเปียว ได้อุทิศตน สนับสนุน ช่วยเหลือในการขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าถังเกาจู จนได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งตงหลองจอง และเจียดชงโตอุย ในศักราชจิงกวน ปีที่ 17 ราวพุทธศักราช 1186 สมัยพระเจ้าถังไท่จงฮ่องเต้ได้ไปทำศึกกับประเทศเกาหลี หลังเสร็จศึก ท่านตีหมังเปียวได้เลื่อนตำแหน่งเป็นชวนอุยจองกุลและติ่งเชียงโตตกตามลำดับ ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยเป็นเทพผู้มีความศักดิ์สิทธิ์และเปี่ยมไปด้วยความเมตตา เหตุที่มีลักษณะใบหน้าสีดำและมีดวงตาเบิกกว้าง เนื่องจากความเชื่อเล่าขานกันมาว่า ท่านตีอองเอียหรือตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยได้เจอกับเทพโรคระบาดหรืออุนสินองค์หนึ่ง ได้รับบัญชาจากฟ้าให้ลงไปยังโลกมนุษย์ เพื่อทำให้เกิดโรคระบาด แก่เมืองที่มีผู้คนทำความชั่วมากมาย จนไม่เกรงกลัวต่อบาป เมื่อเทพเจ้าแห่งโรคระบาดได้เข้าไปในเมือง จนได้เจอกับท่านตีมังเปียว หลังจากสนทนากันจนถูกคอ จึงเชิญเทพแห่งโรคระบาดไปดื่มสุราพูดคุยสนทนากัน หลังจากเทพแห่งโรคระบาดได้ดื่มสุราเข้าไปพักใหญ่ ก็เกิดรู้สึกมึนเมา จึงหลุดปากเผยเรื่องที่ได้ลงมายังโลกมนุษย์ พลางพร้อมกับหยิบยาพิษออกมาจากถุงเล็กๆ และก็พูดขึ้นว่า วันพรุ่งนี้จะลงมือแพร่กระจายโรคระบาดแก่เหล่ามนุษย์ด้วยพิษในถุงนี้เอง ด้วยใจที่นึกสงสารมนุษย์เป็นอย่างมาก ท่านตีหมังเปียวจึงได้แย่งเอาถุงยาพิษมา และตัดสินใจกลืนยาพิษลงไปในปาก เพื่อรับเคราะห์แทนชาวเมืองทั้งหลาย ทันใดนั้นเอง พิษก็ได้แผ่ซ่านออกฤทธิ์ในทันที จนร่างกายของตีหมังเปียวได้รับสารพิษอย่างหนัก กลายเป็นสีดำสนิท ดวงตาทั้งสองปูดโปนออกมา และท่านก็ได้เสียชีวิตในที่สุด เทพแห่งโรคระบาดจึงพาดวงวิญญาณของท่านตีหมังเปียว ไปยังแดนสวรรค์เพื่อเข้าเฝ้าองค์หยกอ๋องทรงเตหรือเง็กเซียนฮองเต หลังจากที่ได้ทราบความ องค์หยกอ๋องทรงเต หรือเง็กเซียนฮองเต ทรงเห็นถึงจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตายิ่งใหญ่ ในการช่วยเหลือโลกมนุษย์ จึงทรงโปรดเกล้าพระราชทานแต่งตั้งให้เป็นไต่เทียนซุนซิว ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ยนั่นเองครับ พูดง่ายๆก็คือผู้ตรวจการแทนฟ้า พร้อมกันนั้นได้พระราชทานดาบวิเศษ ให้เป็นอาวุธ และทรงแต่งตั้งให้เป็นผู้นำแม่ทัพ 36 ทหารเกาะเหล็ก เป็นเทพเจ้าแห่งยุทธศาสตร์ นอกจากนี้ตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยยังมีความสามารถในการดูที่แห่งโชค ดูฤกษ์ชำนาญการเดินเรือ และเชี่ยวชาญในเรื่องของยารักษาโรคได้เป็นอย่างดี รูปกิมซีนของท่านจึงมีลักษณะใบหน้าและกายสีดำสนิท ดวงตาเบิกกว้าง เป็นที่เคารพบูชาจนถึงปัจจุบัน บางความเชื่อยังกล่าวอีกว่าตี่ฮู้อ๋องเอี๋ยมีฮูหยินหรือภรรยาสองท่าน เรียกว่าตัวฮูหยินและหยี่ฮูหยิน มีบุตรทั้งหมด 6 คน พระฮู้อ๋องเอี๋ยหรือผู้ตรวจการแทนฟ้าตามความเชื่อของชาวจีนโบราณ พระอ๋องเอี๋ยทั้งหมดมีตำแหน่งที่สูงมาก เป็นถึงเทพเจ้าที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือของเหล่าบรรดาชาวบ้านทั่วไป ตลอดจนกษัตริย์ผู้ครองเมืองโดยมักรู้จักกันในนามพระเชียนโซย หรือในนามที่ให้เกียรติว่าพระผู้เชียนโซย โดยใช้แซ่นำหน้า เช่น พระตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ย ซึ่งเดิมมีแซ่ตีเลยเรียกว่าตี่ฮู้เชี่ยนโส่ย เป็นต้น หน้าที่บนสวรรค์จะอยู่แนวหน้ารับพระบัญชาโดยตรงจากพระยกของไทเทียนจุน หรือองค์เง็กเซียนฮ่องเต้ ให้ลงมาตรวจตาความดีความชั่วในโลกมนุษย์ ในนามไตเทียนซุนซิว หรือผู้ตรวจการแทนฟ้า มีอำนาจควบคุมการสั่งการ 3 กองทัพสวรรค์ คือกองทัพฟ้า 36 เทพสวรรค์ หรือซาจับหลักเทียนกัง กองทัพดิน 72 ภูตธรณี หรือชิดจับหยีตีซั่ว และ 5 กองพลรักษามณฑลพิธี หรือหงอเอียกุ้น พระตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย เทพเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์หนึ่งในพระอ๋องเอี๋ยทั้ง 5 เราเรียกรวมๆว่างอฮู้อ๋องเอี๋ย หรืองงฮู้อ๋องเอี๋ย ซึ่งทั้ง 5 องค์ได้แก่ ไตอ๋องหลีฮู้อ๋องเอี๋ย องค์ที่ 2 ยีอ๋องตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย องค์ที่ 3 สามอ๋องงอฮู้อ๋องเอี๋ย องค์ที่ 4 สี่อ๋องจูฮู้อ๋องเอี๋ย และองค์ที่ 5 งออ๋อง หรือฮวนฮู้อ๋องเอี๋ยนั่นเองครับ พระโงฮู้อองเอี๋ยหรือโงฮู้อองเอี๋ย หรือพระองเอี๋ยทั้ง 5 มีประวัติความเป็นมานานถึง 1,480 กว่าปี ทั้ง 5 เป็นยอดขุนพลที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นอย่างมาก เป็นขุนนางที่จงรักภักดีของกษัตริย์ ทั้ง 5 องค์มีตระกูลแซ่ที่แตกต่างกันออกไป แต่ได้จุดธูปร่วมสาบานเป็นพี่น้องต่างตระกูลกัน มีจิตผูกพันและมีวิสัยทัศน์ที่เหมือนกัน ทั้ง 5 มีความสามารถทั้งบู๊และบุญ มีความรักชาติ ซื่อสัตย์สุจริต กตัญญูกตเวทิตา เปี่ยมด้วยคุณธรรมที่ล้ำเลิศ เกื้อหนุนส่งเสริมให้ราชวงศ์ถังมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งใหญ่ เป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าแผ่นดิน พระหงอฮู้อองเอี๋ยทั้ง 5 จึงมีความศักดิ์สิทธิ์ อิทธิฤทธิ์ที่เกรียงไกร ปรากฏอภินิหาร ช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยาก ปราบปรามคนชั่วร้าย มีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นอยู่เนืองๆ นานมาแล้วไม่ต่ำกว่า 1,400 ปี สำหรับวันไซยิดของพระตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ย คือวันขึ้น 18 ค่ำเดือน 6 จีน ครับก็จบลงไปแล้วครับสำหรับประวัติเทพเจ้าตี่ฮู้อ๋องเอี๋ย หรือตี่ฮู้เชี่ยนโส่ย ถ้าคุณผู้ฟังอยากจะฟังประวัติเทพเจ้าองค์ไหน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะจัดคิวทำให้อย่างแน่นอนครับ และนอกจาก YouTube แล้วเรายังมีอีกหนึ่งช่องทางบน Spotify สำหรับคุณผู้ฟังที่อยากฟังเวลาเดินทางนั่นเองครับ ลิงก์แปะอยู่ใต้ description หรือคำบรรยายด้านล่างครับ ประวัติเทพเจ้า EP หน้าจะเป็นองค์ไหน ต้องรอติดตามชม แต่อย่าลืมขอความกรุณาคุณผู้ฟัง กดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกดปุ่มติดตาม และเปิดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาอัพคลิปใหม่ๆ คุณผู้ฟังจะได้รับทราบเป็นคนแรกๆไงครับ วันนี้ช่องเป่งอ้านแชนแนลขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ EP หน้า วันนี้สวัสดีครับ